คนวันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องสุ่มpapaเลยนะคะทุกคนนี่เราก็บอกว่าสุ่มpapaนะเพื่อนสุ่มpapaนะเพื่อนทุกคนแบบเนี้ย ไปแกะกันเลยเดี๋ยวขอไปเอากรรไกรที่น้องก่อน ขอกรรไกรหน่อย ได้กรรไกรมาแล้วเดี๋ยวมาตัดกัน
เก็บไว้นะพัน
เฮ้ยตัวอะไรนะ
พอแล้ว
ตัดเลยทุกคน
ตัด พอเกินแล้ว นี่อันนึง
เอาได้เลยยังมีกล่องอีกกล่องหนึ่ง นึงไม่ออกเนี่ย อ๋อมันติดสกอตเทปตรงนี้
มาหนึ่งตัดให้ตัดให้
โอ้ยดึงไม่ออก มันยับไปหมดเลยเนี่ย
เอาไป เยอะไปหมดแล้วเดี๋ยวไปล้างมือแล้วไป
กัน
แต่มาจะให้ล้างมือรอแล้วเอาไปเร็ว
โห ดึงไม่ออกเลยเนี่ย โอ้ยดึงไม่ออก โอ้ย ขาดเป็นนิดนึงเลยทุกคน ขาดนิดนึงเลยอ่ะ มาแกะกันเลยนะนี่ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวหมาป่านะแล้วก็มีเป็นกระต่ายแมวแล้วก็หมา อะไรนะจระเข้หรือจระเข้หรือไอ้นั้นอะไดโนเสาร์อะทุกคนดูไม่ออกเลย
ไปล้างมือ
เนี่ย
กินนมก่อนดูนมคำนึง
ก็ยีราฟนะ secret จะเป็นม้าโพนี่ เดี๋ยวมาแกะกันเลยใช้แบบเป็นที่แบบ
ไปล้างมือล้างมือ
ใช้เปิดจากสกอตเทปแทน
ไปเดินมาล้างมือเร็ว
จะไม่ใช้กรรไกรตัด
กาวแห้งติดมือหมดแล้ว
นะคะทุกคน เอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะหนึ่งสองสาม นี่มันเขียนแบบนี้ได้แมวนะคุณ นี่แหละเขียนว่าได้แมว น่ารักมาก นี่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ